พี่เลิกเมาสุรา แต่ต้องกลับมา กลับมาเมารักแวะแวะ ขวัญราจ๋ารอพี่ก่อนนะจ๊ะพี่กำลังจะไปหา คุณเทก็เดินไป
เดินไป
เดิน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 ไปเดินไปปึ๊บปุ๊บ
ไปไหนต่อวะเนี่ย
พอถึงห้องแล้ว
เออ
ถึงห้องแล้ว
เออ
เทพออกมาเลย
ออกมาอีก
ถึงแม้ พี่จะขี้เมา
จำได้ทุกแบบ
เพื่อเจ้าพี่จะยอมหยุดพักแวะแวะ เดี๋ยวนี้พี่เลิกเมาสุรา แต่ต้องกลับมา กลับมาเมารัก
แวบแวบ
เสียงใครวะ
นี่
สงสัย
เก็บทุกเม็ดเลย
เสียงใคร
อันนี้จำได้จำได้
ขวัญล่าจ๋าขวัญล่าพี่เทพมาแล้ว เดี๋ยวเปิดประตู แอ
โอ้โห
คุณเทพเปิดประตูเข้ามา
เหมือนตาเห็น
ให้ทำมาพูด
เออ
บ้านนี้ ไว้ใจไม่ได้ไอ้เที่ยง
เอ๊ะ
เดี๋ยวต้องปิดประตูเดี๋ยวให้เที่ยงมาแอบดู เอวเดินเมาโซซัดโซเซขึ้นไปหาขวัญล่าเลย ขวัญล่าจ๋าคุณเทพมาแล้ว ขวัญล่า
อะไรวะเนี่ย อ้วกด้วยเหรอ
อ้วกด้วย
จริงอ่ะ
จริง
ทำไมไม่มีอ้วกเลยวะ
ฮะ
วันนั้นไม่เห็นมีอ้วกเลย
ไม่มีหรอกกรุงเทพอ้วกใส่ถังขยะ
โอ้แต่ขยะก็ดีไปสะอาดไป
ขวัญล่าจ๋าแล้วคุณพอคุณเทพมาถึงปุ๊บคุณเทพเข้ากอดรัดฟัดเหวี่ยงเลยเห็นชุดสีฟ้าเขาไหม
ก็ก็เมียฉันฉันก็กอดได้นอนได้สิวะ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงนะ
เออ
คุณเทพคุณเทพลุกขึ้นมาอุ้ม
โอ้
อุ้มอยู่นะคุณเทพร้องเลย
ร้องว่า
เรื่องต่อไป อะไรจะเกิด ตามชมกันเถิด ทุกคน ม่านปิดวาบ
ไม่มีม่านปิดด้วย
เป็นอันว่าคุณเทพเนี่ย สยิวมาก
สยิวอะไรอะไรของมึงไว้เที่ยงนะ
คุณเทพ คุณเทพรู้ไหม
หืม
ว่าคนที่นอนคืนนั้นน่ะ ไม่ใช่ขวัญล่า
อย่าบ้าหรือไงขวัญล่าเขามานอนรอใส่ชุดสีฟ้าฉันจำได้ฉันก็นอนกับเมียฉันขวัญล่า
ไม่ใช่คุณขวัญล่า
ขวัญล่า
แพรวจันทร์
<laughs> มึงเป็นยาอ่อนหรือเปล่าวะ
ที่นอนวันนั้นน่ะคือแพรวจันทร์
ห้องขวัญล่าเพชรจะเข้ามาได้ยังไง มึงรู้ดีได้ยังไง
ก็ผมแอบ แอบดูอยู่ปลายเตียงเนี่ย
มึง
อยากรู้ไหมเข้ามาตอนไหน
มึงเข้าตอนไหน มึงเข้ามาตอนไหน
ไอ้เที่ยงไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวต้องปิดประตูก่อนพอคุณเทพจะปิดประตูปุ๊บผมลอดใต้จักรแล้ไปเลย
แสดงว่ามึง
ผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
มึงเห็นทุกอย่างเลย
ผมเห็นทุกอย่างเลย
ตั้งแต่กินเหล้า เดินมาที่นี่
ใช่และคนที่นอนอยู่เนี่ยไม่ใช่ขวัญล่าแต่คือแพรวจันทร์และไอเด็กคนเมื่อกี้เนี่ยก็คือลูกคุณเทพ เชื่อ